ข้อ 5 ง่าย ข้อ 5 พวกนี้ยังไงก็เจอครับในเรื่องการหาห.ร.มครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้บอกว่า ถ้าเราไปเจอโจทย์แบบนี้น้อง เป็นโจทย์ลักษณะนะครับโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับจำนวนนับที่มากที่สุดนะใช้คำว่าจงหาจำนวนนับที่มากที่สุด ที่มาหารสังเกตนะที่มาหารตัวเลขเหล่านี้แล้วเหลือเศษจุดจุดจุดอย่างเงี้ย เจอ keyword อย่างเงี้ยนี่คือการหา ห.ร.มแต่ ห.ร.มข้อนี้เป็นการหา ห.ร.มแล้วต้องการให้เหลือด้วยเหลือเศษด้วยดังนั้นน้องครับ keyword ของการหา ห.ร.มแบบเหลือเศษพี่ก็ให้จดก่อนแล้วกันนะ น้องครับว่าอ๋อคุณครูถ้าเกิดเราไปเจอโจทย์แนว ห.ร.มแบบเหลือเศษเนี่ยแบบเศษนะ สูตรของมันคืออะไร สูตรของมันที่เราจำกันอยู่ก็คือลบกันลูกลบ ก่อนหาครับสามคำของพี่ติครับลบก่อนหาครับคำว่าลบคืออะไรลบคือคุณครูครับโจทย์ต้องการให้มันเหลือเศษอะไรลูกโจทย์ต้องการให้มันเหลือเศษดูนะให้มันเหลือเศษเศษ1เศษ2เศษ3ตามลำดับหมายความว่าให้เราเอาเศษน่ะมาลบกับอะไรมาลบกับตัวตั้งครับน้องเนี่ย1 2 3ตามลำดับดังนั้นการหาคำตอบข้อนี้น้องน้องต้องไหมลูกหนูก็เอา61เนี่ยไปลบเศษ1ก่อน เพราะต้องการให้เหลือเศษ1แล้วก็เอา74เนี่ยไปลบเศษ2เพราะต้องการให้เหลือเศษ2ครูก็เอา111เนี่ยไปลบเศษ3เพราะต้องการให้เหลือเศษ3แล้วผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ค่อยเอาผลลัพธ์เหล่านั้นไปหา ห.ร.มครับมันเลยกลายเป็น60ครับน้อง72ครับ แล้วก็108ครับเมื่อสังเกตเห็นไหมดูวิธีจับนะ เนี่ยจับคู่กันเพราะมันบอกว่าลบตามลำดับเหลือเศษตามลำดับเห็นไหม เห็นไหมเป็นคู่ของมันเห็นไหม เห็นไหมลูกเห็นไหม61กับ1 74กับ2 111กับ3จับมาลบกันน้องเมื่อเราได้ผลลัพธ์ในการลบตรงนี้น้องครับพี่ให้ดูนะเนี่ยคุณครู60 72 108เราก็เอาอี3ตัวนี้ไปหา ห.ร.มก็คือจบเลยนะ จบนะข้อนี้ดังนั้นข้อนี้ก็ไปจุปะจุปะ60 72 108ดูนะปุ๊บปั๊บนี่นะ หา ห.ร.มครับเอาอะไรมาหาน้อง เอา6ก็ได้60เป็น60 6อะไรลูก62เป็น72นะ6อะไรเป็น108อ่ะ6 1เป็น6 6 8 48เป็นต้นนะครับเป็น10 12 18เป็นต้น หารต่อครับน้องครับหารต่อ เอาอะไรมาหารต่อลูก10 12 8เอา2หารต่อนะ2 1 2 2 50 2 6 12 2ไอ้ลูก2 9 18ครูครับหารต่อได้ไหม หารต่อได้ไหม ปรากฏหารต่อไม่ได้แล้วครับ หารต่อไม่ได้แหละ อ่ะข้อนี้ตอบเท่าไหร่ปรากฏถ้าเป็นห.ร.มอ่ะห.ร.มเวลาหารต้องหารลงตัวทุกจำนวนนะ เห็นไหมทุกจำนวนนะ อย่างเงี้ยแต่อย่างข้อเนี้ยถ้าจะหารต่อเอา3หารเนี่ยมันได้แค่6กับ9มันหารต่อไม่ได้ถ้าหารต่อไม่ได้น้องครับห.ร.มคืออะไรห.ร.มคือแนวตั้งทั้งหมดครับคือตัว i ครับดังนั้นจำนวนนับนั้นคืออะไร6คูณ2ซึ่งจะมีค่าเป็น12เป็นต้นคำตอบข้อนี้ค่อนข้างง่ายครับน้องนะเป็นอีกเกร็ดความรู้หรือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่น้องต้องพกเข้าห้อง